สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ รายการ Cutie Kitchen และมิ้นจะพาคุณแม่ทุกท่านค่ะ ไปทำเมนูเบนโตะเบคอนพันเห็ดเข็มทองค่ะ ซึ่งเมนูนี้ค่ะต้องขอบอกว่าพอใช้เครื่องนี้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรีดน้ำมันออกจากตัวเบคอนของเราได้อีกด้วยค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ รับรองว่าทุกคนลองว้าวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูเบนโตะเบคอนพันเห็ดเข็มทองกันเลยค่ะ มินก็จะใช้ตัวเบคอนนะคะ มาวางไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะใช้ตัวเห็ดเข็มทองนะคะ ฉีกค่ะ เป็นเล็กๆๆๆนะคะ แล้วก็จับมากองเป็นรวมกันค่ะ วางไว้บนตัวเบคอนนะคะ แล้วก็ม้วนพันเขาไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกลัดค่ะด้วยไม้จิ้มแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำเบคอนพันเห็ดเข็มทองแสนอร่อยของเราไปย่างค่ะ ด้วยเครื่อง Philips Airfryer นะคะ หม้อทอดอากาศค่ะ ซึ่งการใช้งานง่ายๆนะคะ เพียงแค่ตั้งเวลาและอุณหภูมิค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กด Start แล้วก็เริ่มใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดใครไม่มั่นใจนะคะ ว่าจะต้องใช้เวลาหรือว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เราจะใช้โหมด Cook Present นะคะ ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งไก่ปลาเนื้อนะคะ หรือแม้กระทั่งเฟรนช์ฟรายซึ่งเป็นของโปรดของเด็กๆ ก็มีให้เลือกด้วยล่ะค่ะ สะดวกมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะแบบนี้ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำในเมนูเบคอนพันเห็ดเข็มทองกันนะคะ มิ้นจะเลือกใช้อุณหภูมิ 150 องศาค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ 6-8 นาทีนะคะ กดปุ่ม Start ค่ะ ให้เครื่องทำงาน เท่านี้เองค่ะ อีกสักครู่เราก็จะได้เบคอนพันเห็ดเข็มทองร้อนๆหอมๆกันเลยล่ะค่ะ และในระหว่างที่เรากำลังรอเบคอนพันเห็ดเข็มทองอยู่นะคะ มิ้นจะพาไปทำตัวข้าวปั้นกันก่อนค่ะ เราก็จะใช้ตัวข้าวขาวนะคะ มาปั้นเป็นรูปกระต่ายค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ในกล่องข้าวกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าของเจ้าน้องกระต่ายกันค่ะ เราจะใช้ฟองดองนะคะ สีแดงแล้วก็สีชมพูมาตกแต่งเป็นปากแล้วก็หูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้ตรงลูกตาจะใช้เป็นสาหร่ายนะคะ แล้วก็ใช้ตัวกดแบบนี้กันค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำตุ๊กตาเพิ่มกันอีก2ตัวค่ะ ก็คือตัวเป็ดสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตัวหมีสีน้ำตาลนะคะ มินจะใช้เป็นตัวไข่ต้มอันนี้ค่ะ มาใส่ในน้ำที่ผสมสีผสมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองค่ะ เราก็จะจุ่มลงไปนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ สีเขาก็จะติดขึ้นมาค่ะ ในระหว่างที่เรากำลังรอทำอันนี้อยู่นะคะ เราก็จะเอามันค่ะ ไปต้มให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ มาบดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ผสมสีน้ำตาลลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้ตัวมันบดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวมันบดแล้วก็ไข่นี่แหละค่ะ ไปทำนะคะ ปั้นเป็นกลมๆค่ะ แล้วก็จะเอามาตกแต่งกับตัวสาหร่ายกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเบนโตะเบคอนพันเห็ดเข็มทองค่ะ